ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้อนันต์ทั่วผ้า พี่น้องที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับนี่มาเบิ่งเอาครับ พิกัดสง่าฟาร์มนี่ครับนี่สง่าฟาร์ม บ้านหน้าฝายตำบลดงดวนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ เดินทางไปสะดวกมากไงนะครับอยู่เส้นทางระหว่าง หน้าเชือกหน้าดูนะครับอยู่กึ่งกลางกันพี่น้องเนาะเอาครับวันนี้งัวหลายครับ มีประมาณอยู่ยี่สิบ ก็ตัวครับวันนี้มื้อนี้พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเอางัวหลายหลายพี่น้องนี่ครับนี่บรรยากาศนะครับ <laughs> พี่น้องเขามาเบิ่งเอางัวครับย่างหลายครับนี่ครับนี่บรรยากาศนะครับมาหลายหม่องหลายบอลนะครับเนาะ อาบริกาสีพาไปพอกับน้องเกียบนะครับเนาะมื้อนี้ น้องเกียบสิพาเบิ่งราคางัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนาะพี่น้องมักตัวใดโทรมาน้องเกียบได้เนาะพี่น้องเนาะหรืออยากมาจับมาบายมาหลวมมาเข้าเบิ่งเอาตัวจริงครับมาได้นะครับเนาะมองนี้ครับ เปิดขายซุมื้อครับงัวเขาออกกันซุมื้อนะพี่น้อง พี่น้องมาอาจสิบ่พอตัวเก่าด้วยครับ ขันลายมือไปเนาะครับเนาะอาบัดนี้ไปพบพ่อกับน้องเจี๊ยบเลยนะครับเนาะ อันนี้ครับพ่อกับน้องเจี๊ยบสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันน้องเจี๊ยบวันนี้มีงัวจักตัว
ประมาณสามสิบค่ะ
โอ้อยู่บ้านสามสิบเนาะ
ค่ะงัวเข้าออกทุกมื้อค่ะ
อืม
มื้อนี้บ่ค่อยหลายปานใด
มันนี้แม่ลูกอันได้ลายมือนี่
มื้อนี้
แม่แยกลูก
แม่โครงแม่สาวค่ะแม่แม่ลูกนี่สิมีสองโคม
อืม อืมอืม
ค่ะ
เอาครับมื้อนี้ท่ามกลางบรรยากาศคึกคืนขนาดนี้ครับ
ค่ะมื้อนี้ลูกค้าเข้าหลายค่ะ
<laughs> เมื่อกันหลายปันในสนามว่ะ
ค่ะ
เอามากันตัวแรกแล้วนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับตัวนี้ครับเป็นงัวสี
ค่ะ แม่แม่ข้าวเปลือกแม่นค่ะ
เม็ดเข่า พาลูกมาแล้วประมาณ
ประมาณลูกสองค่ะ
ประมาณลูกสอง
ค่ะ
ลำตัวยาว น้ำไตลึงนมดีครับโอ้เขาทานไม่นี่เนาะเล็บใส่ได้เลย
โครงได้นมดี ค่ะ ค่ะ
ราคาห้องไว้อยู่ที่
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยอ่านี่ครับราคานี้ที่พี่น้องนี่สูงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
อืมสูงร้อยสามประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ
ค่ะประมาณร้อยสามสิบเจ็ด
เขาบ่ทันมีได้นี่เนาะมันเป็นงัวเขาเสียเองเนาะ
อ่า เป็นเขาบ่สามัคคีกันค่ะ
โอ้เป็นงัวเขาบีเองครับ
แม่นเขามันบ่สามัคคีกัน
แต่ว่าเป็นตาให้ลูกงามอยู่ดีเนาะเขาทาอยู่
แม่นค่ะ ค่ะ
เอายับเข้ามาอีกครับบัดนี้
อ่า ขอลูกมันแหน่
มา มาเบิงมาเบิง
ตัวนี้เป็นเป็นแม่ลูกค่ะ
โอ้ตัวนี้เป็นแม่ลูก
แม่นค่ะ
โอ้ตัวนี้หนังหนาตัวนี้แม่
หนังหนาค่ะ
หนังหนาลึงเงาอาลาที่พี่น้องตัวนี้พุ่นน่ะ
แม่นค่ะ
นมโอ้นมชัดๆเลยตัวนี้เนาะเบิงสภาพเรียบด
จะว่ามันีสิพร้อมผสมแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยมันน้ำนั่นบ่อ๋อมัน
แม่นค่ะน้ำออกแล้วเพราะว่าคือจั่งงัวที่พร้อมผสม
มันเริ่มขึ้นอ๋อตัวนี้แม่ลูกเนาะเอาถาเบิ่งลูกจักข้าวครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเอาไปสิได้ผสมเลย
นี่มาเบิ่งลูกไส้เพิ่นบัดนี้โอ้หนาตึบ
ค่ะ
บ้านสนข้าวผมเสิเนาะ
แม่นค่ะเอาไปสนข้าวเอา
เอาเสียกผูกคอมาเลย
แม่นค่ะ
เออจินนมอยู่บ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ตาลูกพ่อใดนี่ลูกไทบ้านนั่นบางช่วงเนาะ
อ่า อันนี้จะบ่รู้พ่อเลยค่ะ
อืม
แต่เอาซื้อแม่ลูกไปนี่แม่มันได้ผสมแล้ว
แม่ขึ้น
ค่ะ
ลูกไง
ค่ะ
ลูกผูด้วยพี่น้องผู้ใดมักลูกผูไปขุนเอาครับนี่ราคาแม่ลูก
ค่ะ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
หกหมื่นสี่ พันห้าร้อยอ่ะครับยับเข้ามาอีกตัวนี้บาทนี่ตัวนี้แม่สาวเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่สาวค่ะ
อืมตัวนี้แม่สาวแม่นางครับนี่ออกสี
ค่ะ
นวลๆแดงๆ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้ เครื่องบ่ดำปานใด
เครื่องแดง
เครื่องแดงแม่นค่ะ
จักจักเดือนจักเดือนจักปีนี่
ประมาณปี ปีกว่าแล้วเด้ค่ะนั่นนั่นแม่น้ค่ะ
ปีกว่าเนาะโอ แต่ว่าหน้าแดงเนาะ
แม่นค่ะ
<coughs> หัวแดงจึงครึ่ง <coughs> สูงร้อยสาม
สูงประมาณร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะ
แม่นค่ะได้ค่ะ
อ่ะราคา
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าพันพี่น้องเนี่ยอ้าวเป็นว่าแม่สาวเพียงหลังใดเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ถัดมาครับโอ้ตัวนี้สีแดงนี่ครับเริ่มแดงเริ่มใหญ่แล้วเด้อไปเนาะ
ค่ะ
แม่นี่เป็นว่าพาลูกมาจากตัวหน่อยเนาะ
พานลูกหนึ่งค่ะ
พาลูกมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ
ค่ะตัวนี้ได้โบสค่ะ ได้โบสได้เครื่องดำ
โอ้ แต่บริเครื่องดำนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้โตสูงครับนี่เครื่องดำปีเลยครับหูก็ดำเลยนะ
ค่ะติดโบสค่ะ ค่ะ
ขอบตาก็ดำเลยเนาะ
แม่นค่ะ
มันหันยางอ้อมไว้ที่พี่น้องนี่
มื้อนี้งัวหลายจักหน่อยค่ะงัวสีหน้าหนากันจักหน่อย
นี่ เล็บดีโอ้เล็บดีเล็บดี
มื้อนี้บรรยากาศคึกคักจักหน่อย
<laughs> มื้อนี้คือคักคักก้อนในสนามพี่น้องคน
คึกคัก
เป็นนาอบอุ่นใจแทนอยู่นี่นาดีใจแทนอยู่ใกล้ปีใหม่แล้วเพิ่นมาหางัวครับเพื่อจะจับฉลาก
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
<laughs> โชคดีสิเป็นเฮาก็ได้เด้เนาะ เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็เจ็บ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
นี่ครับราคาสำนีมันเป็นตาเลี้ยงคักขนาดนี้สามหมื่น
ค่ะ งัวเป็นตะเลียงค่ะ ราคาเบาๆไปไปเพิ่นเพิ่นจูงเอางัวกับของเหรอ
มีแต่ราคาเบาๆบัดนี้เบิ่ง
ไปลูกไป
<laughs> บัดนี้เบิ่งตัวต่อมาครับตัวนี้แห้งเป็นตั้งแห้งอูรั่วบัดนี้
ค่ะเป็นงัวสาวค่ะ
มึงทรงนี่นี่หายากเด้นี่ทรงสี
ค่ะ
ออกสี
ใบหูติดโบส
อืม
เครื่องดำ
เครื่องดำหมดเลยตัวนี้เนาะเบิ่งเรื่อง
แม่นค่ะ ตัวนี้ได้น้ำมันหลายค่ะ
เบิ่งเรื่องพุ่นนะครับ
แม่นค่ะ
มันหลายครับตัวนี้อายุอายุเพิ่นหลายปานใดนี่ตัวนี้
ติดมันหลายเลย อันใดก็ค่ะ
อายุหลายปานใดแล้ว
ประมาณปีกว่าเด้ค่ะ
อืมเป็นว่าปีกว่าเลี้ยงอีกปีนึงค่อยจะทับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ตัวนี้ติดติดมันหลายแล้วก็ติดโบสพร้อมทับแม่ใด
ทรงนี่ ทรงนี่ทับ
เอ้ย ทับพ่อใดได้พ่อนั้น
แมนแมนแมน
แม่นค่ะ
ทับซีไว้เขาลูกนี่โอ้ยอูรัวดิเนี่ย
อูรัวเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่นี่
สองหมื่นห้าพันค่ะ
เนี่ยครับราคาสำนีนี่ ทรงนี้หายากนี่ครับนี่
แม่นค่ะ
อ้างดีขนาดเลยว่าตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะได้หนังหนามันหลาย
อืมน้ำไตน้ำรางโอ้เต็ม
ค่ะ แถมติดโบสนำ
เอาผู้ใดได้ไปตัวนี้ถือว่า
โชคดีเลย
งามงามมักมักน้ำมักน้ำ
ตัวถัดมาค่ะ แม่มุมค่ะ
อืม บานี้มาแม่สีมุมมุม
ค่ะ สองหมื่นแปดพันค่ะ
แม่น สองหมื่นแปดพันครับ
ค่ะ
พาลูกไปเนี่ย
พาลูกมาแล้วค่ะแมน
พาลูกแล้วพาลูกแล้วหนึ่งตัวเนาะประมาณเนาะ
ค่ะ
พาลูกมาประมาณหนึ่งตัวครับนี่
ประมาณหนึ่งตัวค่ะ
สองหมื่นแปดเนาะ
ค่ะ
นี่ครับหนังหนาเติบได้ไหมนี่เนาะ
ค่ะ
ความสูงก็สี่ร้อยสามสิบ
ประมาณร้อยสามสิบห้า
ประมาณสามเนี่ยสามร้อยสามหาประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับหน้าตาสดๆอยู่ครับแม่นี่
ค่ะ
เนื้อหนังใส่ได้อยู่ครับพี่น้องเอาไป
ค่ะ
หญ้าดีๆนะครับนี่เอาไปข้าวเดียวก็อ้วนขึ้นเนาะ
ค่ะ
อ่ามาเบิ่งแม่ต่อมาครับสีแดง
ตัวนี้เป็น ค่ะ สีแดงเข้มค่ะ
มันอยู่ห่มมันสิบ่แจ่มมันเด้เนาะสีมันเนาะ
ค่ะ
เพราะมันอยู่ห่มนะครับนี่
ที่สิบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใด
อืมที่มันธรรมดานะครับนี่
ค่ะ
เอาแล้วตัวนี้คือแดงครับถึง
ตัวนี้เป็นงัวขาทกค่ะงัวมีตำหนิทรงงัวโครงค่ะ
ตัวตัวไหน
ตัวแดงนี่แหละค่ะ
โอ้ ตัวแดงเป็นงัวขาทกแห้งแต่ยับไปเข้าไปบัดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับล่อล่อจุงออกจากข้าวเนาะอ่านี่ครับชัดเจนแล้วเนี่ย
ผู้ใดลูกค้าบ่ทันผู้ใด
ขังในทกขังในทก
ถ้าย่างออกโตนะคะบ่ฮู้ดอกค่ะว่าสิเป็นงัวขาทกแต่งัวมีตำหนิอยู่นี่จะสิบอกก่อนว่างัวมีตำหนิ
แต่ว่าลำต้นลำตัวดีมาเด้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นมก็ดี เล็บก็ดีได้ง่วงแม่นี่เนาะ
อ่าทก
มันทกค่ะ
มันทกตั้งแต่ตอนที่ออกโตไหมค่ะ
โอ้เบิ่งหันบ่ใครเห็นทกเด้
แม่นค่ะ ตอนตอนจูง
หรือหรือทกเป็นบางครั้ง
ทก ทกเป็นครั้งคราว
โอ้ถ้าเป็นครั้งข้าวเป็นอีเกีย
ค่ะแต่ถ้าเราบ่บอกก็คือสิบ่ฮู้แต่อยู่ฟาร์มอาจจะรับประกันขาทกขาถอนให้
ทกเป็นอีเกีย เป็นงัวเครื่องแดงเนาะแต่ว่าตอนนี้
แม่นค่ะ
เป็นงัวขาทกเด้อพี่น้องนี่บอกไว้เลยงัวขาทกแต่ว่าสีนี่บ่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะ
สีนี่แดงแจ่มเลย
ค่ะ
แต่เป็นงัวเครื่องแดง
ค่ะ
เพิ่นท่านพาลูกจากตัวไป
ผ่านลูกมาแล้วค่ะ
พาลูกมาหนึ่งตัวสูงอยู่ร้อย
ค่ะ ประมาณร้อยสามสิบไม่ถึงประมาณร้อยสามเจ็ด
เขาสี่ สามเจ็ดติอ่ะสามเจ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นนี่ครับสามหมื่น
ค่ะ ถ้าบ่ขาทกก็คือสีแบบราคาสูงกว่านี้
อัน สูงกว่านี้
แม่นค่ะ
สามหมื่นครับลูกบ่ทกแท้เนาะ
ลูก แต่ปกตินะงัวขาทกก็ให้ลูกดีเด้
เออแมนแมนแมน เพราะว่างัวขาทกลังตัวกับบ่ทกได้แต่แก่แต่พ่อลังตัวออกลูกมามันสิผิดเส้นแนวใดดอก
แม่น แม่นค่ะ
แต่เป็นสาวบ่ทกก็มีเด้
แม่นค่ะ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ค่ะ
แต่พ่อได้ลูกมาทกก็มีอ้าวมันผิดเส้นจังได้อะ
แม่นค่ะ ค่ะ
อ่ะครับบัดนี้เบิ่งโตต่อไปพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้
เครื่องดีติดโบสเครื่องดำ
ท่านไปรีอยู่หม่องเขาเผาถ่านนี่หาเห็นได้นี่
<laughs>
<laughs> หน้ากระดำสีกระมุมมุม
ค่ะ
สีก็คือเป็นไม้สำเร็จพี่น้องนี่ฮะ
ตัวนี้ให้ลูกดีค่ะ เพราะว่า อ่า เห็นจะเห็นลูกมันอยู่แม่นค่ะลูกหนังหนาดีค่ะ
เห็นรูปแล้วติ อืม หุ่นเพิ่นก็หุ่นเพิ่นก็ประเภทนางแบบจักหน่อยเนาะ
แม่น ค่ะ
ขาดน้ำหลอกน้ำเลี้ยงลูกกินนอกกินนมแน่เลยพี่น้องว่ามันอ่อนก็เพื่อเพิ่นก็สิ
ค่ะ
พิบเกิดบุญน้ำแน่นั่นล่ะพี่น้องไปปฏิบัติพัดวีเอาเด้อครับนี่
ค่ะ ค่ะ เปิดไว้สามหมื่นสองพันค่ะ
ราคา นะครับนี่ครับราคาสองหมื่นสามพัน
สาสามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นสองพันเครื่องดำมัด
แม่นค่ะ
เอาเบิ่งเด้อครับพุ่น
โครงดี อ่า
เครื่องดำปีเลยพุ่น
เอาจากเจี๊ยบไปจอยๆประมาณเดือนหนึ่งนี่ไปอยู่นำลูกค้าส่งมาบอกเจี๊ยบจนเจี๊ยบจำงัวของบ่ได้เนาะอืมมันแล้วแต่แม่นผู้ลางคนนี่แบบโอ้เลี้ยงงัวอ้วนคัก
อืมพุ่นลังคนติ สำหรับผู้ที่สิไปหาขุนหากำไรครับจังสี่สุดยอดครับ
ค่ะ ค่ะ เต็มมานี่บ่มีหม่องเบิ่งเลยแม่นค่ะ
เต็มเมืองตรงกันว่านี่โอ้ยกำไรคนละเรื่องกันเลยเนาะ
ค่ะ
ติดดำเต็มครับเป็นนี่อ่าเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง
ค่ะเอาตัวถัดมาค่ะไปลูกมา
มาเบิ่งแม่ขาวขาวเขาเงาๆได้แม่เนี่ย
ค่ะ ตัวนี้โครงสร้างดี
ตัวนี้หนังหนาเตียวขาใหญ่
ค่ะโครงอาอ่างไงค่ะ
อืมขาใหญ่เขาก็ยาวพร้อม
ค่ะ ค่ะ
คือบ่มีกันเลยให้เขามันเนี่ยให้เป็นยังไง
มีลูกมาแล้วเด้อค่ะวัวผ่านลูกมาแล้ว
ผ่านลูกมาเราประมาณ
ค่ะประมาณลูกแรกลูกสองประมาณลูกสอง
ประมาณลูกสองเนาะพี่น้องสิได้ไปขึ้นลูกที่สามนี่แหละประมาณนี้แหละเอาประมาณพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ตัวนี้สูงดีค่ะร้อยสี่สิบบวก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 
มินิบวกแน่นอน
ค่ะ บวกแน่นอนค่ะ
ราคาเปิดไปที่
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยอ้าวครับลูกที่สามละต่อไปผมว่านี่จะมานุ่ม
ค่ะ ค่ะ
หัวนมดีดีครับ
นมงามค่ะ
นมชัดเจนดีหัวแดงจุ้ยดีนี่ครับเล็บสภาพดีอ้าวคุณนิสัยบ่ตื่นบ่ท่วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปลูกปะ
กับราคานี่เอ้า
ค่ะ ตัวถัดมาค่ะ
บานี้มานี่เป็นแม่
แม่สาวค่ะ
สาวทั้งสองตัวบ่
อาบแม่ค่ะ สาวทั้งสองตัวเลย
เอาครับเบิ่งห่วงบนสองตัวได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตัวแรกนี่ราคาเท่าไหร่ครับตัวขาวนี่
สองหมื่นสามพันค่ะ
สองหมื่นสามพันตัวแดงๆ
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าพันเอาพี่น้องสองตัวสองราคาสองสีแต่ว่าเครื่องเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
ติดเครื่องแดงคือกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
สภาพเล็บกับบ่เกินกันความสูงกับบ่เกินกัน
แมนค่ะ
นี่ครับหน้าตาก็โอเค
ค่ะ
นี่ครับได้สดๆทั้งสองแม่เลยนี่
ค่ะ
ตรงช่วงขาทั้งสองตัวครับบ่เกินกันเลยราคาเกินกันอยู่สามพันเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้สองหมื่นสามพันตัวนี้สองหมื่นเก้าพัน
สองสามสามเจ็ด
ค่ะ
เกินกันเจ็ดเนาะ
แมนค่ะ
อ่าครับสองตัวมันตัวไหนครับความสูงซ้ำกันนั่นแหละ
ค่ะ
ร้อยสามเท่าไหร่ฮะ
ประมาณร้อยสามสิบค่ะ
ประมาณนี้ตัวนี้เกินน้อยๆครับตัวแดงเกินน้อยๆตัวนี้สีแดง
ค่ะ แมนค่ะ ตัวนี้ได้สีค่ะ ค่ะ
ว่าแม่สาวเด้อพี่น้องนี่
แมนค่ะว่าแม่สาวค่ะ
ปล่อยลูกปลาเขาแล้วครับ
แมนค่ะ ช่วงนี้เกี่ยวเขาแล้วไปปล่อย
เกี่ยวกับเราเรื่องปล่อยเอาพอดีพอดีกินลูกเขาเนาะ
แมนค่ะ ค่ะ
บัดทอดปีนาทับปุ๊บลงหน้าปีนานี่บุ้ยหมองเลี้ยงขายครับบัดนี้
ค่ะขาย
ได้กำไรแน่นอนแหละผมว่า
ค่ะ
เอาเบิ้งตัวต่อไปได้อพี่น้อง อ่าเป็นเล่บ่มันเล่ร่อนนี่ครับเนี่ยเล่มันนี่ครับบัดนี้
ค่ะ
ติดเล่มาประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ประมาณห้าสิบเลยค่ะ
ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขาดังแดงค่ะ
ดังแดงหรอติโอ้ดังแดงแต่ว่าขาดำอยู่เนาะ
ค่ะ ดังแดงตาแดงขาดำอยู่ค่ะ
อ่าดำหางกระแดงกันตัวนี้
ค่ะบ่ทันครบปานใดแต่กะแต่กะเลือดเลือดห้าสิบได้ค่ะ
อ่าติดเรียบเล่มา เออติดเรียบมาสักนึงล่ะว่าสั่น
แม่นค่ะ เป็นเลมันค่ะ
หลังตรง
<coughs> ค่ะ
ท้องดี
ค่ะ
นี่ครับเอาผู้มักสายเล่ด้วยครับบาทเนี่ย
สามหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยโอ้เลขสองตัวต่อกันตัวนี้
ค่ะ อ่า ตัวนั้นสิถือกว่าค่ะ ตัวนั้นสิ ตัวนี้เป็นแยกลูกมา ตัวนั้นสิเป็นสาว
ตัวนี้งัวอยากลูกมา
ค่ะ ตัวนั้นสิเป็นงัวสาว
ตัวนี้เป็นงัวสาว
ค่ะ
เอาครับบัดนี้มาเบิ่งงัวสาวครับ อ่ามาเบิ่งชัดๆจังน้อยครับตัวนี้บาทเนี่ยโอ้ตัวนี้สวยครับ
ค่ะ
งัวแม่สาวโอ้ขางามเนาะ
ค่ะ
แข้งขาใหญ่ด้วยครับนี่ตัวนี้ก็เล่
ค่ะ
<coughs> ปากแดงบ่
บ่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ประมาณ
บ่ตัวนี้บ่หลายปานตัวนั้น
ตัวนี้มันติดมันหลายกว่า
ตัวมีตัวนี้ติดมันมาหลายกว่าครับเนี่ย
แม่นค่ะ ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ค่ะ
อืมเล่มาสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กะมักเล่เอาเล่เขาอีกเนาะ
ค่ะ
อ่างดีอ่างดีลำโตตรง
ค่ะ ไปเปลี่ยนสายพันธุ์เอาค่ะ
เล็บดีครับ
ค่ะ
กกขาใหญ่กล้ามเนื้อหลาย
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้สามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นสองพันเนี่ยแม่นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผมยืนอยู่ทางโน้นนะครับนี่มันได้ต่ำต่ำสามสิบป่ะสูง
ค่ะ ประมาณได้ค่ะร้อยสามสิบสองบวก
ประมาณอ่า ประมาณร้อยสามสิบสองเด้อครับแม่นี่
ค่ะ
มาเบิ่งแม่ลูกเด้อครับแม่
แม่ลูกค่ะ ให้ไล่เลยนี่ราคามินิมินิ
ลูกคุ้ม ลูกคุ้มแม่เด้อหันนั่นบ่
ค่ะ ลูกตัวแม่พร้อม
อันนี้ลูกแม่พร้อมมันลูกสี
ค่ะ สีมุมมุม
มุมนวลๆแม่ออกแดงๆเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
งัวไทยบ้านเฮาล่ะบัดนี้เอาบัดเนี่ย
แมนค่ะ แต่แบบติดโบสเด้บ่น่าเกลียด
นะ แต่แต่มันบ่แม่นไทยนั่นปานใดเนาะไทยมีตระกูลรสชาติอยู่ครับ
แมน ค่ะ
ตา ใบหู
ค่ะ
หน้าขาติดเครื่องเลยครับติดบดเลยตัวนี้เครื่องเครื่องเพิ่นดำบ่
ค่ะ สาม สามหมื่นสองพันค่ะ
แม่กับลูกเนี่ย
แมนค่ะ
ราคาแบบเบาๆ
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยไร่ทุ่ง
สามหมื่นสองพันแม่กับลูก
แม่นค่ะ
ลูกเพิ่นจะเดือนละ
ประมาณสามเดือนได้ค่ะ
ประมาณสามเดือนลูกตัวใดหน่อยนะ
ประมาณลูกสาม
ตัวที่สามเนาะ
แม่นค่ะ ลูกสองลูกสาม เพราะว่างัวไทยมันผสมเร็วแหมค่ะ
อืมวัวไทยมันออกลูกไว้
แม่นออกลูกไว ออกลูกเร็วแรง
ลูกกัน คนคนเพิ่นดีเลยเนาะลูกเนาะคนเนาะขอทาขอทาเอา
แม่นค่ะโพนดี ค่ะ
ราคาสำนีครับแม่ลูกนมดีดีแม่นี่
ค่ะ
แม่สี่ร้อยยี่สิบนี่ละเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบกว่าๆน้อยๆนี่
ค่ะ
บานี้โตต่อมา
ตัวนี้สองตัวเลยค่ะ
ราคาเดียวกันบ่
แม่นค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ สองตัวนี้
เอามาเบิ่งสองหมื่นหกพันเบิ่งภาพสองเลยครับบัดนี้
ค่ะ
สีคนละสีเนาะ
ค่ะ
อันนี้สีแดงเรื่อยๆจางๆอันนี้สี
ค่ะตัวนี้สิออกเม็ดบักขาม
เม็ดมะขาม
แม่น
หลังหลังออกมุมๆเนาะ
ค่ะ
เล็บคือกันความสูงซ้ำกันราคาซ้ำกัน
ค่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
ค่ะ
นี่เครื่องตัวนี้ดำที่นี่เนาะตัวนี้เครื่องดำปะ
ค่ะอันนี้เครื่องดำ อันนี้ก็เครื่องดำคือกันค่ะ
โอ้ตัวนี้ก็ดำคือกันนี่ครับอ๋อ
แม่นค่ะ เครื่องดำทั้งสองเลย
เอาได้เครื่องดำคือกันได้เล็บซ้ำกัน
ค่ะ
อายุนี่คือตัวนี้แก่กว่าหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้สิแก่กว่า ตัวนี้จะว่าเป็นงัวแยกลูกมาเด้ค่ะ
แก่กว่า
บ่แม่นงัวสาวเด้แม่น
ซีแมนอยู่หรอก
แต่ตัวนั้นน่ะสิเป็นงัวสาวอยู่ค่ะ
อืม ตัวนี้ห้อยพาลูกอยู่
แม่นค่ะ
นี่ครับเออตัวนี้เป็นงวดสาวครับตัวนี้พาลูกมาแล้วหนึ่งตัวน่าจะเนาะ
ค่ะ
มีแค่หนึ่งตัวครับตัวนี้พาลูกแล้วเครื่องดำดีตัวนี้น่าสิเป็นแม่งัวสาว
ค่ะ ค่ะ งัวสาว แม่นค่ะ
ราคาซ้ำกันสองหมื่นหก
ราคาส่ำกัน สองหมื่นหกพันห้าร้อย
เนี่ยครับสองหมื่นก็มีน้อยๆนี่ครับนี่บ่ได้แพงหยังครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรงนี่ครับลงหน้าม่านลูกไงเห็นบ่
ค่ะ
บ่มีหม่องเลี้ยงขาย
ค่ะ
มีกำไรแท้ผมว่าเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องงัวไทยซ้ำนี่เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายบัดนี้เบิ่งซุ้มขาวเนาะ
ค่ะ อ่า มาค่ะ มา
เอาครับมาเบิ่งกันเป็นงัวแม่ขาว
ค่ะ
หัวบ่มีเขาได้บัดนี้แม่นี่
หัวหลุนธรรมชาติค่ะ
ตัวนี้ผ่านนาสิผ่านลูกไปให้จังได
<coughs> แม่นค่ะ ผ่านลูกมาแล้วค่ะ
ผ่านลูกมาหนึ่งตัว
แม่นค่ะ
ความสูงก็ร้อยเข้าร้อยสี่ละมั้ง
ประมาณร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
อืมสิเข้าร้อยสี่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้อยสี่
ราคา
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อย
ค่ะ
มีบือมีเรื่องมีนี่ด้วยครับนี่
ค่ะ
<coughs> น่าหลาดได้ไหมครับตัวนี้
หนังมันหลายค่ะ
อืมเขาทาแม่นี่เนาะเขาทาสูง
ค่ะ ตัวนี้เขาท่าค่ะ
เกือบเกือบสี่ผลแล้วเนาะร้อยสามเจ็ด
ค่ะ ทรงดี
อืมบัดนี้มานี่ดำปีได้ครับเครื่อง
ค่ะ ตัวนี้เป็นติดโบสค่ะปลายหูดำ
เครื่องดำโอ้เอาพี่น้องมาขาเขาบด
เครื่องดำ ค่ะ ค่ะ
ตัวบดบดอะครับนี่ตานี่เปิ้นซอยเขียนไว้มาขอบตาขนตาขอบตา
แม่นขอบตางาม
ใบหูเขาเลิกครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
ดำเขาเลิกนมดี
ค่ะ
ราคาเปิดอายุที่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ค่ะ
โอ้ลูกมาจากตัวเลยเนาะสองให้หนึ่งเนาะ
ประมาณลูกแรกหรือลูกสองนี่ประมาณนี้
อืมอาจจะพาลูกมาหนึ่งตัวอยู่ดอกเพราะมันผิวมันกับบัวท่านนั่นปันไดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะพาลูกหนึ่งตัวครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเลยครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้หันมาทางหลังผมครับนี่ปึ๊บอ๋อบานนี่สูงได้แม่นี่
ตัวนี้โครงใหญ่โครงดี
แม่นี่สูงเลยครับบานเนี่ยสูงสูงสูงสีเพิ่นสีเป็นเม็ดบักตาล
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีวงกลมวงกลมมันให้เลขบ่นี่คือจังได
<chuckles>
เนาะแปดเหนือนี่ไหมฮะ
<laughs> ใบหวยไปในตัว
ซื้อแปดศูนย์สว่างกว่านานเลยไหม
<laughs>
ราคาเปิดได้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นสองพันครับเบื้องหน้าโหนกนุ่นอยู่ได้นี่เนาะหน้าขาดำนะครับหน้าขาดำเรียบดี
ค่ะ
เรียบนี่เห็นไหมครับ สูงไหมนี่สูงร้อยสี่สิบกว่าเลยเนาะ
ค่ะ ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกได้ค่ะ
สี่สิบสามแท้ได้ไหมนี่
ค่ะ
สี่สิบสามขึ้นแท้แน่นอน
ค่ะ
นี่ครับ ราคาเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นสองพันค่ะ
นี่ครับราคาสำนีไหมสามหมื่นสองพันนี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นตะเหรียญเป็นตะล่องเลย
ค่ะ
อ่ะบัดนี้ว่าเบิ่งแม่ แม่นี่เขาจะเอาแม่นั่น แม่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 สุดท้ายแล้วครับบัดนี้
แม่น แม่นค่ะ เหลืออยู่ทางพุ่นอยู่ค่ะ
โอ้ยทั้งคนเพิ่นจองแล้ว
แม่นเพิ่นจอง
พี่น้องพี่น้องจองแล้ว
ค่ะ
แม่นี่ตั้งหมดก่อนแม่นบ่
แม่นค่ะ รอบนี้ถูกเลยค่ะ
รอบนี้ไปเท่าไหร่
สองหมื่นแปดพันค่ะ
มือถือลงแต่เพื่อแต่เพื่อปีใหม่ถือกว่านี้ได้นี่ต้นหอดปีใหม่
ถ้าบ่ได้ขายฮอดปีใหม่นี่สิแจกเป็นของขวัญปีใหม่แล้ว <laughs> แม่น
แจกเลยเนาะ เอาแจกเลยเป็นตัวเนี้ย ท่านบ่ได้ขายเถอะโอ้เขาดี
ค่ะ
สี สีแดงแบบ
ค่ะ
บ่แดงชัดปานใดเนาะ
แม่นสิออกหนักๆเล็บ เล็บบ่ค่อยปานใดค่ะเล็บบ่ค่อยงามปานใด
มันออกนั่นน่ะ แต่มันนั่น ไปแต่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ เอาเล็บไปแต่งเอา
ตัวนี้สิมี เล็บมันสิคล้ายเกือบเทวดาไหมเล็บหนานะครับน่ะ
ค่ะ
เล็บคล้ายๆเกือบเทวดานี่แหละ
ค่ะ
ผมว่าจักหน่อยเล็บมันก็ย่างได้อยู่ได้แหละเนาะนิ่งชัด
ค่ะ
เอาสูงเป็นร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบเจ็ดราคาอยู่ที่นี่ประมาณ
สองหมื่นแปดพันค่ะ
สองหมื่นแปดพัน
ลดลงมาขาดทุนก็เอา
เอามันเพิ่นจองแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ ผู้นั้นเพิ่นจองแล้วค่ะ
นี่ครับพี่น้องอัน เอฟ ซี อันของสง่าฟาร์มเพิ่นมาเพิ่นว่าเบิ่งน้ำสง่าฟาร์ม
ฮะ
จง
ฮะ
จงไปใส่กันตื่นกัน
เด้
ตัวใดค่ะ
ตัวไหน
อ่ะ มาพี่เลยค่ะ
ไปเบิ่งราคาเพิ่นครับเพิ่นสิเปลี่ยนเอาตัวใหม่บ่
มาเบิ่งราคาพุ่นเพิ่นเปลี่ยน
อันนี้ลูกค้าเพิ่นจองไว้บัดนี้เพิ่นสิเปลี่ยนเอาตัวใหม่
ค่ะ
ตัวนั้นตัวนั้นบ่เปิดแล้วเนาะตัวนั้นเพิ่นเอาแล้ว
ค่ะตัวนั้นเพิ่นเอาแล้วค่ะ เป็นงัวทอง
โอ้มาอยู่นี่ประมาณสี่ห้าตัวแล้วบ่
ค่ะ
โอ้ครับสง่าฟาร์มนี่เขาออกเสมอเด้อครับคนก็หลายเสมอ
ค่ะงัวเขาออกทุกมือค่ะ ลูกค้าหลายทุกมือค่ะ
บัดนี้ตัวนี้เป็นงัวกระทบมาหน่อยนึงเนาะ
แม่นค่ะ ติดโบสครบเลยค่ะ
เต็มเต็มเต็มเรื่องบทเต็มสูงนี่ก็บ่ต้องห่วงครับ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
สูงไม่ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่ร้อยสี่
สี่สิบสามแท้
ถึงร้อยสี่สิบห้าค่ะเสียวาเด้
เออ โอ้ยร้อยสี่สิบห้าอยู่ดอกเทียบเนี่ยเบิ่งติล่ะ
ค่ะ ถึงถึงร้อยสิบห้า
มันเพียงตาเพียงนี่
ค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยนี่
ค่ะ ร้อยสี่สิบห้าบวก
เออได้ร้อยสิบห้าบวกไปว่าตะแกตำไว้ด้วยนี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเครื่องนี่ดำปีเลยนี่
เครื่องนี้ดำปีติดโบสพร้อม
ว่าแม่เพิ่นสิทายติ
ค่ะ
เอาเลยสภาพเล็บอ่าการยืนดีเล็บดี
เล็บดีเล็บงามค่ะ ค่ะ
ลำตัวยาวหนาลงนุ่นครับ
ค่ะ
บทเต็มเต็มราคา
สี่หมื่นสองพันค่ะ
อ่าสี่หมื่นสองพัน
ค่ะ
พี่น้อง อยากได้สนใจมักต่อมาได้อพี่น้องเด้อครับสง่าฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ใกล้สิฮอดปีใหม่ได้อพี่น้องปีใหม่เนี่ยจับฉลากที่หนึ่งเนาะเจี๊ยบเนาะ
แม่ค่ะ จับฉลากวันที่หนึ่งมกราสองห้าหกห้าเลยค่ะ
จับฉลากวันที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาจะทอดได้เบิ่ง
ค่ะ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ วันที่หนึ่งมกราสองห้าหกห้า
อืม อัน มื้อนั้นเฮาสิเลี้ยงพอมันบ่
แม่นค่ะ เรียงเลยค่ะ มากินปีใหม่ มาฉลองปีใหม่น้ำกันค่ะ แล้วก็ลุ้นรับรางวัลไปน้ำกัน ค่ะ
เอฟ ซี สง่าฟาร์มเนาะ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
มือมือปีใหม่มาฉลองกันอยู่นี่เลย
ค่ะ แม่นค่ะ
เพื่อเพิ่เอาตัวมาเปิดร้องคาราโอเกะพร้อม
แม่นค่ะ
เลี้ยงกันเต็มที่เลยเนาะ
ค่ะเต็มที่เลยค่ะฉลองปี้ใหม่นำกัน
โอ ยเป็นตามวนเดี๋ยวเป็นตามวนเดี๋ยว
ค่ะ
อ่าพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับซื้อหลายมีโอกาสได้หลายด้วยครับ
แม่ค่ะหนึ่งตัวต่อหนึ่งใบค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งใบต่อหนึ่งเบอร์เนาะ
ค่ะหนึ่งเบอร์รางวัลมีรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าค่ะ
บัตร รางวัลที่หนึ่งนี่กะงัว
แม่นค่ะรางวัลที่หนึ่งเป็นงัว
สองสามสี่ห้าเป็นเงินเนาะ
เป็นเงินหนึ่งพันบาทค่ะ
โอ้เอาเอาพี่น้อง
ค่ะ
ก็บ่หลายดอกก็ถือว่าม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 วนน้ำกันเนาะ
ก็คือคืนกำไรให้ลูกค้าเลยอะค่ะแบบว่ามามาม่วนปีใหม่นำกันนำแม่นค่ะ
มามวนมาหลินมากินน้ำกัน อ่ะครับสุดท้ายท้ายสุดครับ ฝากกดติดตามให้อนันต์ออนทัวร์ไม่ได้พี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe เอ้ยก็ไอ้รูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ
ค่ะ
เอาครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมน้องเกียบเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ